สวัสดีทุกทุกท่านครับนะครับวันนี้พบกับผมนะครับครูบอลมาแล้วนะครับนะครับ จากใจ เอฟ ซี นะครับบอกว่าให้เฮ็ดคลิปลงแน่บ่ได้เฮ็ดโดนครับพอดีนะครับมื้อนี้ผมสิมาเอ่อไปเอางัวแหละ แต่พี่ลูกสมุนมาเบิ่ง
มีหอด
<laughs>
มีหอดคนดังมาแล้ว
มื้อนี้นะครับ เฮาสิไปหยังเฮ้
ไปเอาวัวครับ
จับปลาขอนนำ
จับปลาขอน ไว้
แต่พลนิพานะครับไปเบิ่งปลาขอนนะครับช่วงนี้เขาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันจนเสร็จสรรพเบิดแล้ว
มีคนดังมานำ
นะครับ วันนี้มีคนดังมานำครับน้องฟิว
ย่า
ฟิวอย่างของมันวะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนจับปลาขอนแล้วกันครับ
แตกไปบ้าน
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมหัวยางมาหอดหน้าผมละ
เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงไม่ได้อยู่ก็เมา
ลูกสมุนกับน้ำด่างมา อ๋อหน้าผมนะครับคือผมที่มาเอางัวนำแหละ นะครับซึ่งมาเลี้ยงงัวแล้วก็ซึ่งมา จับปลาขอนนะครับ
เราไปว่าสมอง
เดี๋ยวผมให้เบิ่งหน้าผมพื้นที่ สองแสนแปดหมื่นไร่
มา สองแสนแปดหมื่นเลยผมมาแต่สามล้าน
<coughs> ช่วงนี้นะครับกาสีมีเสียงลมเนี่ยนะครับเพราะลมลมแบบมันแห้งเนาะ
แห้ง เข้าหนาวครับเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
เข้าหน้าหนาวแล้ว
จับมึงนี่วะครับปักหลัง
นะครับตอนนี้ไปย้ายเพียว ไปนี่เป็นบรรยากาศนะครับทงหน้าของผม
ไป ไอ้คนดังน้ำหนัก นั่งมาแล้ว
เอา
คนดังตัว แห้งดังคนคนดังอยู่ทางหลังครับ
หืม แต่ที่ย่างยากเนี่ยนะครับ เมืองสมุนล่างงามดัก
เราคือน้ำด้วย
เอ้ย ตอนนี้ครับย่างน้ำ
เนี่ย
คันแท่นะครับ
ให้กูตาย
ย่างน้ำคุณดีกว่าปล่อยมันย่างเท่านี้
เยี่ยม เพราะว่าครับ
ไปครับเดิน อ่ะครับตอนนี้เขากลับมาหอดหมองนี้เขาดิจับปลาขอนแล้วครับวันนี้ก็น้องน้องฟิวลงไปก่อนแล้ว
ลงไปอย่างนี้ว่าจับมาคนดัง มาเลยจ้า
เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ
ไปแล้ว
ตอนนี้นะครับเด็กๆเขากำลังลงจับปลาขอนเรียบร้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเขาก็ เอ่อเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันจนแบบ เบิดแล้วนะครับมันก็เลยสามารถจับปลาขอนได้เป็นวิธีบ้าน เอ่อ ผมก็มาว่าล่ะผมว่าผมอยู่ข้างหลังพูดพวดอ่ะ อยู่บักย่างไก่ นะครับ งัวแจ็คอยู่ครบบ่ครบนะครับเดี๋ยว ผมทายให้แบงย่ามจับปลาขอนละกันนะครับ เฮ้ยจับดีไว้เป็นคือวะ ใส่ไง นี่มากครับครับไอ้ ครีมนะครับ ภูมิ เป็นคือวะ นี่ครับคือนะครับช่วงบ้านๆนะครับของชาวอีสานคือพ่อเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บนะครับเขาก็จะเอามาน้ำพ่อพวกกันน้ำมันกะสิก่อนครับมันกะสิปลาขอนเล็กๆน้อยๆก็ได้กินไปมกก็ได้เอาไปต้มก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ด เดี๋ยวไว้
ได้ปะผัว โอ้กูเพิ่งได้สองตัวหนึ่งไปห้ามกูเยอะ
แม่มึงดี สมัยก็ยืมบวกนี่ครับบวกหน้ามันแห้งที่เลย
มันต้องงันฟ้าน้ำ
นี่เห็นป่ะครับ แต่ผู้ใดสังเกตนะครับสิเห็นว่ามันขึ้นเนาะ
เอ้า
นี่พุ่งอะไรล่ะ
เมียวะ
คือบ่
คือ
คืออย่าง
ไป
ทางพุ่นก็เป็นอีกบอกคือมองเอ่อนี่นะครับผมมานี่ไว้แล้วมา สูบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแบบบ้านๆนะครับ
ไม่ออกไม่ดอก สาดได้เราไปเฮ็ดรุด
มันมีอย่างมากไหม ได้คิม นี่ นี่นะครับคือปลาค่อนนะครับ ไปเบิ้งครับคุณ
มือแต่ว่า
อาจจะมืดแน่ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะครับ นี่มากเราเบิ้งนิดหน่อยนะครับ แต่เปียงๆเลยนะครับคือผม ผมสิมาเอาง่วนั่นแหละง่วผมอยู่ทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวก็ให้ เอ่อเด็กน้อยนะครับหาปลาขอนไป ผมกับสิญาไปเอาง่ววันจะก่อนนะครับจะเข้า เฮ้ย ดูหาล่อคู่นะเดี๋ยวคู่ไปเอาง่วกัน เดี๋ยวผมไปเอาง่วก่อนครับ ผมเอาง่วมาหยุดไปแล้วนะครับวันนี้ง่วผมกับมาอยู่ร่วมกันละเบิ้ง อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะง่วผมมีทั้งเบิด เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวเลย ครับ อันนี้ก็เป็น ธงใหญ่เลยเหรอครับอันนี้เป็นหน้าใหญ่นะครับ ปล่อยให้มันยางเลยครับปล่อยให้มันยางมันเหลี่ยมันกินนะครับ ส่วน หมูเด็กน้อยนะครับก็ พากันพูนจับปลาขอนอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวผมก็สิ พาไปเบิ่งมันจับปลาขอนกัน แล้วค่อยเบิ่งเด็กน้อยจับปลาขอนเลยครับผม
มีน้ำ
ครับผมตอนนี้ครับผมก็มาฮอดนะครับมองเด็กน้อยจับละเบิ่ง ใส่ไอ้ปลา ใส่ปลา
เรื่องหาครับ
หาหมมีปลา ใส่ฟิวเอาปลาบ้างนี่ นี่น้องฟิวนะครับน้องฟิวคนดัง ฟิวโชว์โชว์ดิ นี่ปลาขอนนะครับ สุดยอดไป
กำหนึ่ง
นะต่อ
แต่จะปลาคอ
เฮ้ยละเดี๋ยวจะปลาคอเจ๋ง ส่วนหมอเสือแดงนี่ว่าค่อยสั่งประโยชน์ไปไหนหรอกมาสิ โอ้โห จ๋งแป้งเลยนะครับ
ปลายังคือเหม็น
นี่ครับการหาปลาข่อนนะครับ นี่เบิ้งเนี่ยไม่ติดตมมาเลย งัวก็ต้องเบิ้งปลาข่อนก็อยากจับนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นการนะครับ วิถีบ้านๆนะครับ ใครมักนะครับผมก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นำนะครับ กด subscribe กดติดตามให้นำนะครับ เราสิมีคลิปดีๆออกมาให้เบิ้งเยอะแยะนะครับ ใครอยากเบิ้งนะครับอิหยังนะครับก็เมนมาเลยข้างล่างมับเดี๋ยวผมสิให้เบิ้งครับ ตอนนี้นะครับ ผมกับเด็กๆนะครับลาไปก่อนนะครับเด้อไปกันเบิ้งในคลิปหน้าไปก่อนครับ